เพื่อไทยยินดีกัมพูชาปล่อยตัวราตรีพัฒนไพบูลย์เผยรัฐบาลจะใช้กระบวนการทางการทูตหาช่องทางช่วยวีระสมความคิด คาดการแถลงผลงานรัฐบาลรอบ1ปีหลังเลือกตั้งผู้ว่ากทม นายจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นางสาวราตรีพัฒนไพบูลย์ได้รับการปล่อยตัวจากการพระราชทานอภัยโทษของกัมพูชาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าตนขอแสดงความยินดีด้วยซึ่งตนยังพอทราบข่าวอีกว่ารัฐบาลไทยจะใช้กระบวนการทางการทูตเพื่อเจรจาหาช่องทางในการลดโทษของนายวีระสมความคิดหรือการย้ายมาถูกคุมขังในประเทศไทยแทน ขณะเดียวกันตนขอเรียกร้องไปยังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่าพยายามโยงเรื่องที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเจ้านโรดมศรีหนุไปเป็นเรื่องการเมืองไปผูกโยงกับเรื่องเขาพระวิหารเพราะเป็นเรื่องไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามตนขอฝากไปยังฝ่ายค้านว่าการยุให้ทะเลาะกับเพื่อนบ้านไม่ได้ช่วยอะไรให้กับประเทศชาติได้เลย
กรณีนางสาวราตรีพัฒนาไพบูลย์ที่ได้รับการปล่อยตัวจากการพระราชทานอภัยโทษของกัมพูชาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณราตรีในฐานะคนไทยด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ครับ ผมยังพอทราบข่าวดีนะครับว่ารัฐบาลไทยจะใช้กระบวนการทางการทูตเพื่อเจรจาหาช่องทางในการขอพระราชทานอภัยโทษให้กับนายวีระสมความคิด หรือการย้ายมาคุมขังในประเทศไทยแทนในอนาคตอันใกล้นะครับเพื่อที่จะใช้ระบบการทูตในการเจรจากันครับ ขณะเดียวกันขอเรียกร้องไปยังผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ วันนี้ขอความกรุณาท่านเถอะครับอย่าได้เล่นการเมืองแบบเก็บทุกเม็ดและก็พยายามจะโยงเรื่องการเดินทาง ไปงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเจ้านโรดมศรีหนุ ของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านจะเดินทางไปที่กัมพูชาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ไปเป็นเรื่องการเมืองครับ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในงานพระราชพิธีสำคัญของประเทศเพื่อนบ้าน ที่จะไปผูกโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาพระวิหารนะครับ นอกจากนี้ครับวันนี้พรรคการเมืองบางพรรคก็ยังไม่เลิกครับที่จะพยายามโยงอะไรที่เกี่ยวกับกัมพูชา มาจุดประเด็นเพื่อประโยชน์ทางการเมืองให้กับตน ซึ่งขอเรียนว่า มีการพยายามเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนปี 49 นะครับเพื่อจุดประเด็นในการทำปฏิวัติรัฐประหาร 19 กันยายน 49 และแม้จะผ่านการปฏิวัติมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับ ก็ยังมีความพยายามที่จะใช้เรื่องนี้เป็นประเด็นทางด้านการเมืองมาโดยตลอดครับ ผมไม่เข้าใจว่าคนพรรคนี้คิดอะไร แทนที่จะทำนโยบายดีๆนำมาเสนอแข่งขันกันให้กับประชาชนได้อยู่ดีกินดี วันๆก็เอาแต่ชี้หน้าคนอื่นว่าเลวทุกวันนะครับผ่านมาแล้ว7 ปี ท่านก็ยังใช้วิธีการเดิมๆเช่นนี้อีกครับ วันนี้ผมขอฝากไปยังฝ่ายค้านครับว่าการยุให้ทะเลาะกับเพื่อนบ้านไม่ได้ช่วยอะไรให้กับประเทศไทยและประเทศชาติของเราเลยนะครับ การปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาตินั้น ไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องไปเปิดฉากทะเลาะกันหรือว่ายิงปืนใหญ่ใส่กัน แค่ตั้งโต๊ะคุยกัน ยิ้มให้กันเจรจาความให้กันเหมือนประเทศผู้เจริญแล้วก็สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้เช่นเดียวกันครับ
นอกจากนี้รองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบ1ปีที่ผ่านมาว่ารัฐบาลมีความพร้อมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโดยกระทรวงต่างๆได้สรุปผลงานให้กับรัฐบาลมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแต่ติดปัญหาในสภาที่สมัยนี้เป็นการประชุมเพื่อออกกฎหมายอย่างเดียวแต่รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาว่าจะสามารถบรรจุวาระเรื่องการแถลงผลงานรัฐบาลได้เมื่อใด ซึ่งวิปรัฐบาลก็อยู่ระหว่างการหารือกับวิปฝ่ายค้านซึ่งหากเป็นไปได้อาจจะเป็นหลังการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพราะอาจมีผลต่อการเลือกตั้ง
ทั้งนี้การแถลงผลงานของรัฐบาลต่อรัฐสภา ซึ่งจะทำในขณะนี้เนี่ยนะครับมีข้อกฎหมายว่าไม่สามารถทำได้เลยเนื่องจากเป็นสมัยสามัญนิติบัญญัติครับ แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกันนะครับบอกว่า ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ให้วิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านไปเจรจากันครับว่าจะดำเนินการได้อย่างไร และจะสามารถบรรจุวาระเรื่องการแถลงผลงานรัฐบาลต่อรัฐสภาไว้ได้เมื่อใด ซึ่งขณะนี้นะครับวิปรัฐบาลก็อยู่ระหว่างการหารือกับวิปฝ่ายค้าน หากเป็นไปได้ครับ เราก็อยากให้มีหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแถลงผลงานดีท่านก็อาจจะบอกว่าไปเข้าข้างรัฐบาลจนทำให้มีผลต่อผู้ว่ากทมเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็อยากจะให้มีการแถลงในรัฐสภาหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมถ้าเป็นไปได้นะครับในส่วนการประเมินผลงานของพรรคเพื่อไทยในรอบ1ปีที่ผ่านมาครับ ก็มีการสรุปทุกรูปแบบนะครับทั้งการสอบถามความคิดเห็นของประชาชน ความเห็นของสส และผู้ปฏิบัติงานทางด้านการเมืองครับ ผลงานใดที่เป็นที่ยอมรับผลงานใดที่ต้องปรับปรุงซึ่งกว่า90%ครับเห็นว่ามีผลงานที่ทำไปได้แล้วกว่า70%ตามที่ได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภานะครับและในช่วงกว่า3ปีที่เหลือพรรคได้เร่งรัดให้คณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลและผู้ปฏิบัติงานทางด้านการเมืองครับเร่งทำนโยบายที่เหลือให้ได้อย่างจริงจังแล้วก็เสร็จให้มากที่สุดก่อนครบวาระในช่วง4ปีนะครับเผื่อในช่วงเวลาที่เหลือ1ปีสุดท้ายจะได้ทำนโยบายที่มากขึ้น